ประมาณ1 ฟุตเท่าไหนอะ
1 ฟุตเท่าไหนก็เอาง่ายๆครึ่งแขนเราอะเนี่ย1 ฟุตโดยประมาณ น่ะตัดเลยระวังมือตัวเองด้วย แชปเลย ออกแรงหน่อย นั่นแหละ อีกกิ่งนึง แบ่งงานกันให้เพื่อนตัดก็ได้ให้เพื่อนผูกเราตัดเพื่อนผูก แบ่งหน้าที่กันถูกต้อง หากิ่งที่มันองค์ประกอบครบๆครับ นั่นแหละเสร็จแล้วส่งต่อเพื่อนเลย สักกิ่งสักกิ่งเร็วเพื่อนรอคิว นั่นครับเลือกเลยอันนี้เข็มปัตตะเวียนะ นั่นแหละตัดแชป ออกแรงหน่อย โอเคได้เนาะส่งกิ่งต่อเพื่อนเลย ไม่ใช่ส่งกิ่งนั่นแหละผูกเลยตัดเผื่อเพื่อนด้วยเนาะ นั้นรอคิวแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัด กิ่งเพื่อเลือกพรรณไม้แห้งทำพรรณไม้แห้ง แล้วนี้เล็งต้นอะไรไว้ แมวต้นอื่นบ้างเหรอ นี่ไงโกศลนี่ก็ได้ เนี่ยไซย้อยใบแหลมเนี่ย ได้ไม่มีปัญหาครับ อ้อมด้านหลังไหมด้านหลังน่าจะตัดง่ายกว่าไม่ต้องปีนบ่อด้วย เลือกเอาแล้วส่งต่อกันไกลเสร็จยัง เสร็จแล้วขอกรรไกรคุณจะได้ส่งต่อ ส่งต่อเพื่อน กรรไกรว่างครับอีกหนึ่งกลุ่มไหนจะเอากรรไกร อันนี้อะไร ยาวประมาณฟุตหนึ่งครับ ฟุตหนึ่งฟุตหนึ่ง ครึ่งแขนน่ะ นั่นแหละครึ่งแขนน่ะโดยประมาณ ตัดลึกๆหน่อย แรงไม่มีก็ ขอแรงผู้ชายหน่อย นั่นแหละตัดแชป เดี๋ยวขอกรรไกรเขียวกรรไกรเขียวอยู่ไหนไปไหนละ ขอกรรไกรเขียวหน่อย ได้ไหม
ที่หนึ่งก็เยอะ
ก็ได้อยู่นี่
เอา
นั่นแหละโอ้ยใบน้อยไปหน่อยไหม
ทำหน้าไม่ทำเสียง
ตัดไป กรรไกรเขียวว่างหนึ่งอัน กลุ่มไหนยังไม่มีกรรไกร มารับไป ใจเย็นแบ่งกันแบ่งกัน
มาแบ่งกันเถอะ
ไม่ยากหรอกตัดคนละชึบสองชึบเสร็จแล้ว ได้แล้วอันนั้นอะไรไซทอง อันนั้นอะไรไซแหลมใบย้อยไซย้อยใบแหลม ได้มันคือต้นอะไรสิ เดี๋ยวไปหาชื่อกัน มันมีป้ายใช่ไหมถ้ามีป้ายคือสำรวจแล้ว นั่นแหละครับได้ อย่าลืมผูกแท็กนะเดี๋ยวลืม ลืมแล้ว ได้ไหมขอดูหน่อยสิ โอ้ยใบหย่อมเดียวเล็กไปไหม ที่สำคัญมันไม่ใช่ไซด้วยอันนั้น อันเนี้ยได้ แต่ที่เราถือไม่ใช่ต้นอะไร มายาลาบหรือเปล่า
แล้วก็ต้องเอาอีกอันหนึ่งใช่ไหมครู
ใช่สองกิ่งครับที่เหมือนกัน อย่าลืมผูกแท็กด้วย อ้าวได้ไหมอันนี้กำลังผูกแท็กโอเค ยอดเยี่ยมครับ อันนี้ได้แล้วกลุ่มไหนกระจายเสร็จแล้วมาส่งครูด้วย จะได้ให้กลุ่มต่อไป มีไหม ไหนๆก็ตัดมะเฟืองแล้วฝากเก็บมะเฟืองให้ครูด้วย 2-3 ผล นะเก็บให้ครูด้วยสัก 3-4 ผล
เฮ้ยแมวกันไกลตัวเองบนห้องได้ไหมคะ
เดี๋ยวรอนี้ก็ได้นี่เสร็จยัง
มันสั้นไปไหม
สั้นไปยาวกว่านี้หน่อย กันไกลตัวเองที่ห้องก็ได้แต่เราลงมาทันไหม ก็เอาออกสิดักแด้ ปลูกป้ายแผกด้วยเสร็จแล้วก็ไปรอที่ห้องได้เลย ประมาณฟุตหนึ่งนะครับกิ่งไม้ ถ้าสั้นไปก็ตัดใหม่ เป็นไปได้คิดก่อนตัด กรรไกร ฝั่งไหนกรรไกรเสร็จแล้วส่งต่อเพื่อนด้วย มีไหมมีไหม กรรไกรเสร็จยังเสร็จแล้วส่งด้วย ถ่ายข้างล่างอยู่ข้างบน แม่ทีงี้หลบ เสร็จไหมเสร็จไหม ข้างหน้ากรรไกรเสร็จยังจะส่งต่อเพื่อน นั่นแหละสนหอมได้อยู่ ออกแรงหน่อยอีกนิดนึง นั่นแหละแชป
เกินมือไป
ได้ไหมเสร็จไหม
ได้ค่ะ
ได้กรรไกรมาครบยัง
อ้าวยังไม่ เหลืออีกต้นหนึ่ง
ของเราอีกกิ่งนึงส่งให้เพื่อนอีกกิ่งนึงก่อน
อ้าวสองอันเลยเหรอ
อ้าวก็คนละสองกิ่งไง
ดูได้ไหม
ได้ไหมได้พอได้อยู่ฝั่งเนี้ยสวยฝั่งนั้น ผูกป้ายแท็กยัง ผูกด้วย จะได้ไม่ลืม นั่นแหละ อ้าวใครจะเอากรรไกรอีกหนึ่งอัน กำลังเก็บรวมพรรณไม้แห้งในพื้นที่ มีกรรไกรอีกหนึ่งอันใครยังไม่ได้กรรไกร กรรไกรมาแล้ว มีไหมใครจะใช้กรรไกรครับ หยิบได้นั่นแหละถูกต้องครับ
ต้องเอาดอกด้วยใช่ไหมคะ
ถ้ามีดอกได้จะดีมาก แต่ส่วนตอนนี้หน้านี้ดอกมันออกเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ออกครับมันไม่
มันร่วงหมดแล้วใช่ไหม นี่ไงกิ่งนี้พอได้ไหม ดอกอันสุดท้าย
ยาวตัวนี้ยาวตัวนี้ยาวตัวนี้
ถ้ามันสั้นก็ต้องสั้นแหละ <laughs> แต่ถ้าฟุตหนึ่งได้จะสวย มีอีกไหมมีอีกไหม ฝั่งนู้นได้ไหมเข็มปัตตาเวียยังไม่ตายใช่ไหมโอเคได้ กำลังสวยครับประมาณฟุตหนึ่ง โอเคได้อยู่ ผูกแท็กด้วย ได้แล้วใช่ไหมโอเค อ๋อเอามาจากต้นเบอร์อะไรระบุหมายเลขเลยนะ เบอร์อะไรดูป้ายเลย จากป้ายต้นเบอร์อะไรใส่ลงไปด้วยหลังชื่อ ได้ครับจากต้นหมายเลขอะไรลงป้ายด้วยนะ โอเค อ๋อ ดูด้วยว่ามาจากต้นหมายเลขอะไรนะครับ มันจะมีป้ายติดอยู่ มาจากต้นเบอร์อะไรติดให้ด้วยวงเล็บให้ด้วย หลังชื่อต้น ครูลืมแจ้งขออภัย มาจากต้นหมายเลขอะไรเขียนระบุไปด้วย อย่างน้อยจะได้รู้ครับ ได้ไหมได้ไหมหมายเลขอะไร เมื่อกี้เข็มประเวที่ อ๋อต้นสนใช่ไหม สนหอมต้นนี้เบอร์อะไรสิ ต้นนี้เบอร์ อะไรสิ เบอร์7อันนี้เบอร์7เสร็จไหมโอเคเสร็จแล้วไปรอในห้องได้เลยครับ เดี๋ยวทำพรรณไม้แห้งกัน นี่ผูกแท็กเสร็จแล้วเชิญครับ เสร็จไหม ไหนขอดูหน่อยซิ ดูเลขหน่อยสิ20 13 13 13ครับ ได้ไหมใส่ด้วยโอเคขอบคุณมาก เสร็จแล้วเข้าร่มเลยครับ ไปรอที่ห้อง ฝั่งตรงข้ามเลย แกล้งกันทำไมล่ะนั้น ไปติดแท็กแล้วเดินกลับเลยครับ ทับพรรณไม้แห้งเสร็จจะได้ปล่อยทานข้าวแล้ว เรียบร้อยไหมกรรไกรได้ไหม ได้อยู่นะ ได้เพราะกิ่งเขาเรียกอะไรนะ เข็มแดงมันจะประมาณนั้นแหละฟุตหนึ่งไม่น่าไหว โอเคใครติดแท็กเสร็จแล้วก็ อย่าลืมกลับไปที่ห้องครับเตรียมทำพรรณไม้แห้ง เรียบร้อยแล้วเนาะติดป้ายเรียบร้อยลงหมายเลขเรียบร้อยไป เดินข้ามสนามไปเลย เหลือกี่คนกรรไกรไหนว่างแล้ว ส่งต่อเพื่อนเลย เหลือต้นอะไรบ้างนี่ไง ชาดัดทำยัง ไม่มีดอกครับเอาแต่กิ่งนั่นแหละ
ตัดตัวไหนเนี่ย
ก็นี่ไง เนี่ยยาวๆเนี่ยเลยง่ายจะตายชาดัดอะเนี่ยตัดสองฉับได้แล้วสองต้น
อ๋อนี่ไง
ประมาณฟุตหนึ่ง เลือกสักกิ่งครับกิ่งมันยาวตัดง่ายจะตาย
เอาต้นขนาดไปเลยก็ได้
ประมาณฟุตนึงอ่ะอย่าเกินกระดาษอ่ะ
ไม่มีอะไรสักต้นเลยดูดิต้น
ชาดัดอันนี้เบอร์อะไรเนี่ยอย่าลืมดูด้วย
30ครับ
เขียนว่าดอกเข็มแล้วก็ 47
ใช่เหรอ 30
39
ใช่ถูกต้องครับ
1 ฟุต
ต้นนี้เบอร์อะไร
39
39โอเค
มันนี่ถึง1 ฟุตไหม
เออไม่เป็นไร
ประมาณนั้นแหละได้อยู่ครูให้ประมาณฟุตหนึ่ง อีกกิ่งนึง หากิ่งที่ใบสวยๆหน่อยได้อยู่ โอเคผูกแท็กด้วย เรียบร้อยขอบคุณครับ
เราชอบมองคนอื่นที่ต่ำเราต้องมองคนอื่น
แล้วป้ายไปอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
เอาป้ายหลุดเลย
ไปหลุดเลย
ไม่ป้ายอยู่ตรงนี้
ไปอยู่ตรงนี้
เบอร์24
รู้ไหม
อ่ะไม่เป็นไร24จำปาจำปีมั้งอันนี้ อ่ะไป
ไอ้อีกคนนะ
อีกสักกิ่งหาสิ ไม่ได้ให้เพื่อนโน้มๆให้หน่อย อ่ะ สักกิ่ง โน้มมาก่อนแล้วค่อยตัดไหม โน้มลงมาให้เพื่อนหน่อย
กระโดดกระโดด
โน้มกิ่งอื่นมันจะลงมาได้นี่ไง ดึงมันลงมา มันจะลงมาพร้อมกัน โอ้โหหักซะงั้น
โอ้โหหักจริงผมหยิบเองก็ได้
เอามา ได้ยัง
ตัดเลย
เอ้าเด้งซะงั้น
ด้วยเองทั้งนั้น
อ่อน
อีกทีนึง
ดึงตัดเลยชึบ
นั่นแหละแหมลึกอีกสักหน่อยก็ไม่ได้
เออ
ไป ผูกแท็กแล้วก็ไปเรียบร้อยเนาะ